การจำลองสถานการณ์นี้เป็นการจำลองบริษัทแห่งหนึ่งชื่อบริษัทว่าบริษัทกาแฟพันธุ์ไทย คาดว่าวัตถุดิบสองปีนี้ไม่เพียงพอต่อการผลิต กำไรหาย ทำให้ในปีหน้าต้องหากำไรคืน จึงให้ฝ่ายจัดซื้อติดต่อกับซัพพลายจากเดิมที่ซื้อของ หนึ่งพัน ตัน เพิ่มอีก สองพัน ตัน รวมเป็น สามพัน ตันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกาญจนา ดิฉันเป็นตัวแทนของบริษัทกาแฟพันธุ์ไทยค่ะ ทางบริษัทมีความต้องการสั่งซื้อเมล็ดกาแฟเพิ่มค่ะ จากตอนแรกทางเราสั่งกับคุณแค่ หนึ่งพัน ตันต่อเดือนนะคะ ทางเราจะขอเพิ่มออเดอร์เป็น สองพัน ตัน รวมทั้งสิ้นเป็น สามพัน ตันต่อเดือน เพียงระยะเวลาแค่ สาม เดือนค่ะ คุณคิดว่าราคาเมล็ดกาแฟราคาเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ จากเดิมที่ส่ง หนึ่งพัน ตันต่อเดือน คิดเป็นเงินทั้งหมด สามร้อยสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นเงินเฉลี่ยตันละ หนึ่งแสนห้าพัน บาท กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้า บาทค่ะ
ทางเราอยากทราบในในเรื่องของส่วนลดพอจะมีบ้างไหมคะ
ทางเราไม่มีส่วนลดให้นะคะ เพราะเมล็ดกาแฟของเราถือว่าราคาตันละ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ก็ถือว่าถูกมากแล้ว
แล้วเรื่องของการจัดส่งล่ะคะ
ในเมื่อทางเราไม่มีส่วนลดให้ ทางเราก็จะจัดส่งให้กับทางบริษัทฟรีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือสัญญาการสั่งซื้อนะคะ ยินดีที่ได้ทำงานร่วมกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรุปผลของการเจรจาต่อรองนะคะ มองว่าการเจรจาต่อรองเป็นเรื่องของการสร้างความร่วมมือระหว่างคู่เจรจา ผลสำเร็จของการเจรจาต่อรองไม่ได้อยู่ที่ว่าแพ้หรือชนะในการเจรจา แต่อยู่ที่การหาข้อยุติร่วมกัน ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ผลประโยชน์ ซึ่งทำให้เกิดความร่วมมือในการทำงานครั้งถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ